ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับ Health Check ในวันจันทร์แบบนี้ เราจะพาไปจับสัญญาณของโรคปอดที่คงจะได้ยินกันบ่อยๆ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะโรคที่ว่านี้ทำให้พระเอกลิเกชื่อดังอย่างเอ ไชยามิตรชัย ต้องล้มป่วยนอนซมอยู่ที่โรงพยาบาล แถมยังเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตนักแสดงอาวุโส อย่างแม่ต้อยสิริพรวงศ์สวัสดิ์ไปอีกด้วย โรคที่ผมกำลังพูดถึงก็คือปอดติดเชื้ออาการปอดติดเชื้อพบได้บ่อยในเด็กและผู้สูงอายุนะครับ เมื่อเริ่มมีอาการไม่ว่าจะเป็นไอบ่อยหรือมีไข้ให้รีบมาพบแพทย์นะครับ เพราะหากปล่อยไว้อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ แต่ถ้าคุณยังแยกไม่ออกว่าไอมีไข้แบบไหนถึงจะเรียกว่าปอดติดเชื้อ ช่วงหน้าคุณหมอมีคำตอบครับ
คนไข้ที่มีภาวะปอดอักเสบเนี่ยก็จะมาแสดงอาการด้วยอาการของไข้ไอหายใจหอบหายใจเร็วหายใจมีหน้าอกบุ๋ม
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาช่วงนี้แพทย์หญิงกัลยาณีมีชัยเจริญยิ่ง กุมารแพทย์โรคระบบการหายใจ โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน จะมาอธิบายให้เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ถึงโรคร้ายใกล้ตัวอย่างปอดติดเชื้อกันนะครับ
โรคปอดอักเสบเป็นโรคที่เกิดจากการที่เนื้อปอดมีการอักเสบเกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคปอดอักเสบนี้เกิดจากการที่มีติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าเชื้อรา โดยการติดต่อผ่านทางการสัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วย การไอหรือจามหายใจรดกัน หรือว่าการปนเปื้อนมากับสิ่งของเครื่องใช้ เข้าสู่ร่างกายผ่านทางเยื่อบุโพรงจมูกแล้วก็เยื่อบุตา นะคะ คนไข้ที่มีภาวะปอดอักเสบเนี่ยก็จะมาแสดงอาการด้วยอาการของไข้ไอหายใจหอบหายใจเร็วหายใจมีหน้าอกบุ๋มนะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยก็จะฟังเสียงปอดได้เสียงที่ผิดปกติ ตรวจภาพถ่ายรังสีทรวงอกก็จะพบความผิดปกติได้นะคะ แนวทางการรักษาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือการรักษาที่จำเพาะกับการรักษาแบบประคับประคองนะคะ ในส่วนของการรักษาที่จำเพาะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเชื้อที่เป็นสาเหตุการเกิดโรคนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นเชื้อจากแบคทีเรียเนี่ยก็จะให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ในส่วนของไวรัสเนี่ยก็จะมีในเรื่องของไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่มียาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะ ในไวรัสตัวอื่นเนี่ยก็จะยังไม่มียารักษา ก็จะให้รักษาแบบประคับประคองตามอาการไปนะคะ การรักษาประคับประคองตามอาการเนี่ย เช่น การให้ผู้ป่วยเนี่ยดื่มสามน้ำให้มากๆ เพื่อให้เสมหะเนี่ยไม่เหนียวข้น ในส่วนของให้ออกซิเจน ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการหอบเหนื่อยนะคะ อาจจะต้องให้ยาขยายหลอดลมในกรณีที่ตรวจร่างกายแล้วเนี่ยมีภาวะหลอดลมตีบ อาจจะมีการส่งเสริมการทำกายภาพบำบัดทรวงอกนะคะ เพื่อเป็นการระบายเสมหะได้ดีมากยิ่งขึ้นในส่วนของผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปให้ผู้อื่น ควรล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ในคนไข้กลุ่มที่มีโอกาสที่จะเกิดโรคที่รุนแรงเนี่ยได้แก่กลุ่มเด็กเล็กนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ก็กลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็คือโอกาสที่เวลาเป็นโรคแล้วมักจะมีความที่รุนแรงมากกว่าวัยทำงานหนุ่มสาวนะคะ มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคไต โรคปอดนะคะ ผู้ป่วยเหล่านี้ ก็ควรที่จะต้องมีการส่งเสริมให้ได้รับวัคซีน ป้องกันเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคทางเดินหายใจนะคะ รักษาหายไหมรักษาหายนะคะ หายขาด
ทริคสุขภาพเพื่อปอดวันนี้ไม่ต้องไปมองหาไกลนะครับมีอยู่ทุกบ้านนั่นก็คือกระเทียมถึงแม้กระเทียมจะแรงไปสักหน่อยแต่ในกระเทียมมีสารที่เรียกว่าอะลิซินที่ทางการแพทย์เชื่อว่ามีฤทธิ์คล้ายยาปฏิชีวนะช่วยกำจัดเชื้อราแบคทีเรียได้ช่วยลดการติดเชื้อนั่นเองนะครับอะลิซินจะทำงานดีที่สุดเมื่อนำกระเทียมมาสับหรือบดอย่างละเอียดนะครับหาง่ายได้ประโยชน์วันนี้หมดเวลาของรายการ Health Check แล้วนะครับแล้วเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องวันสวัสดีครับ